ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2314 ตัวแทนแห่งแสง หัวกะโหลกสีชมพูยังคงสงบและกล่าวว่า อย่ากลัวเลย เรามาโจมตีกันเถอะ แม้ว่าจางลั่วเฉินจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังและน่าเกรงขาม แต่เขาก็ตายได้เมื่อรวมพลังของเราเข้าด้วยกัน ในเมืองผี หัวกะโหลกสีชมพูและจักรพรรดิผีสี่ปีก ไม่ใช่เพียงคนเดียวที่อยู่ในขั้นความสมบูรณ์แบบในขั้นพัฒนาการ มหาเซียนผีจำนวนมากยังอยู่ข้างหลังเพื่อปกป้องดาวบังเกิดของเผ่าผี รวมจำนวนทั้งหมดก็เกือบ100 คน มหาเซียนเผ่าผีเกือบ100 คนปลดปล่อยไอพลังเซียนและโจมตีในเวลาเดียวกัน บางตัวเปิดใช้งานอาวุธเซียนและอาวุธราชา และบางตัวก็ใช้วิชาเซียนขั้นสูง ฟุ่มฟุ่มฟุ่ม ลำแสงราวกับฝนดาวตกพุ่งออกมาจากม่านและพุ่งเข้าใส่จารั่วเฉิน ไอพลังดังกล่าวสั่นสะเทือนทั้งฟ้าดินทำให้ผู้ฝึกฝนจากสามเผ่าบน ที่อยู่ใกล้ดาวบังเกิดต้องล่าถอย ไม่ว่าจางลั่วเฉินจะเย่อหยิ่งเพียงใด เขาก็ไม่สามารถยิงพยองพอที่จะรับมือกับการโจมตีของมหาเซียนเกือบ100 คนได้ อย่างไรก็ตาม จางลั่วเฉินได้เตรียมการสำหรับสิ่งนี้ไว้แล้ว จางลั่วเฉินได้ละทิ้งลักษณะเซียนราชาแห่งปัญญานิรันดร์กาล พลังจำนวนหนึ่งถูกปลดปล่อยออกมาจากในเมืองผี จากนั้นเขาก็ใช้การเคลื่อนย้ายมิติใหญ่และหลบหนีไปไกล เขาหนีออกมาได้ค่อนข้างเร็ว การฆ่าผู้ฝึกฝนมิติเป็นเรื่องยุ่งยากจริงๆ กะโหลกสีชมพูบ่นและปล่อยพลังสมาธิเพื่อค้นหาจางลั่วเฉิน จู่ๆจางลั่วเฉินก็ปรากฏตัวขึ้นจากมิติที่ห่างจากเมืองผีไป300 ลี้ พร้อมกับน้ำเต้าม่วงในอ้อมแขน เขาเปิดใช้งานอักขระมิติที่ปากน้ำเต้าม่วงและตะโกนว่า ดูดพวกมันมาให้หมด ไม่นะ กะโหลกสีชมพูรู้ตัวว่านางถูกจางลั่วเฉินหลอก จึงตะโกนอย่างรวดเร็วว่า เก็บอาวุธของพวกเจ้าออกไป น่าเสียดายที่มันสายเกินไปแล้ว มหาเซียนเผ่าผีได้โยนอาวุธออกมาหลายสิบชิ้น ซึ่งทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยค่ายกลมิติ เมื่อมิติพังทลายลง จางลั่วเฉินก็นำพวกมันทั้งหมดเข้าไปในขวดน้ำเต้า จางลั่วเฉินรู้ดีว่าเขาไม่สามารถเทียบได้กับมหาเซียนเผ่าผีเกือบ100 คนตั้งแต่แรก แม้ว่าเขาจะโจมตีอย่างแข็งกร้าวเป็นเวลา10 วัน 10 คืน เขาก็ไม่สามารถฝ่าแนวป้องกันของเมืองผีได้ ตรงกันข้าม เขาจะต้องจากไปด้วยความพ่ายแพ้ เนื่องจากมีคนของเผ่าผีที่ทรงพลังมากมายในเมืองผี อาจกล่าวได้ว่าจางลั่วเฉินจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน หากเขาต้องการที่จะฝ่าแนวป้องกันของเมืองผีได้ เขาจะต้องใช้กลอุบายบางอย่างจึงจะมีโอกาส ก่อนหน้านี้จางลั่วเฉินแสดงความโกรธออกมาบนใบหน้าของเขาโดยเจตนา เพื่อทำให้หัวกะโหลกสีชมพูคิดว่าเขาเสียสติ และกำลังจะทำสิ่งที่ประมาทและโง่เขลา หลังจากนั้นจางลั่วเฉินได้ใช้ลักษณะเซียนราชาแห่งปัญญานิรันดร์กาลอย่างจงใจ การโจมตีเมืองผีด้วยวิธีการที่แข็งแกร่งที่สุด การกระทำนี้ทำให้หัวกะโหลกสีชมพูถูกล่อลวงว่าเขาต้องการต่อสู้แบบตัวต่อตัว ทั้งหมดนี้เพื่อล่อศัตรู มิฉะนั้นจางลั่วเฉินจะมีโอกาสคว้าอาวุธหลายสิบชิ้นในครั้งเดียวได้อย่างไร บ้าเอ้ย จางลั่วเฉินฉลาดเกินไปแล้ว กะโหลกสีชมพูกระทืบเท้าด้วยความโกรธ นางต้องการจะรีบออกจากเมืองผี และฉีกจางลั่วเฉินเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เหล่ามหาเซียนที่ไม่ใช้อาวุธ ต่างใช้วิชาเซียนขั้นสูงต่างก็ดีใจอย่างลับ เหล่ามหาเซียนเผ่าผีที่ถูกเอาอาวุธไป รู้สึกหนาวสั่นในใจ พวกเขาทำได้เพียงสื่อสารกับวิญญาณภาชนะของอาวุธเหล่านั้น และคาดหวังว่าจะนำมันกลับคืนมาได้ จางลั่วเฉินจับน้ำเต้าม่วงไว้แน่นด้วยมือทั้งสองข้าง เขาใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีเพื่อกระตุ้นอัคระมหาเซียนภายใน ตูมตูม เสียงกระทบดังสนั่นจากน้ำเต้า น้ำเต้าสั่นไม่หยุดจนเกือบจะหลุดออกจากมือเขา เมื่อเจ้าต้องการมันก็เอาไปเถอะ ข้าจะคืนมันให้เจ้า ทันใดนั้นน้ำเต้าม่วงก็กลายเป็นใหญ่กว่าเมืองผีที่อยู่ด้านล่าง ลำแสงพุ่งออกมาจากปากน้ำเต้าม่วง และพุ่งชนกับเมืองผี รวมถึงสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนที่เรียกว่า ดอกบัวดาวลูกไก่ การแสดงออกของมหาเซียนผีทั้งหมดได้เปลี่ยนไป ตุ้ม ภายใต้การโจมตีของอาวุธหลายสิบชิ้น รูก็ปรากฏขึ้นบนม่านค่ายกลเหนือเมืองผี พลังของค่ายกลลดลงอย่างรวดเร็ว เมื่ออาวุธเหล่านั้นตกลงมาในเมือง และทำลายอัคระค่ายกลของเมือง ในท้ายที่สุดค่ายกลก็พังทลายลงอย่างสมบูรณ์ และเมืองผีทั้งหมดก็กลายเป็นซากปรักหักพัง นอกเหนือจากผู้ฝึกฝนระดับมหาเซียนแล้ว วิญญาณผีที่รอดชีวิตทั้งหมดต่างก็กลัวจนแทบสิ้นสติ มหาเซียนหลายรายได้รับบาดเจ็บจากอาวุธของตนเอง และปกคลุมไปด้วยฝุ่น มิติกำลังพังทลาย ขณะที่เหล่ามหาเซียนของเผ่าผีกำลังตื่นตระหนก จางลั่วเฉินก็กางมือออกและรวบรวมพลังแห่งมิติ เพื่อทำลายช่องว่างมิติที่แน่นขนาด มิติที่เมืองผีตั้งอยู่แตกออกไปเสี่ยงๆและปรับให้เข้ากับเขตแดนแห่งความโกลาหลที่ความจริงและความว่างเปล่าอยู่ร่วมกัน ถอยกลับเร็วเข้า ยิ่งไกลยิ่งดี หากไม่มีการป้องกันจากเมืองผีแล้วจางลั่วเฉินจะยิ่งจัดการได้ยากขึ้น เอ้าไม่นะข้าตกลงไปในมิติว่างเปล่า ในขั้นมหาเซียนนั้นสูงอยู่แล้ว การกัดเซาะของมิติว่างเปล่าในขั้นมหาเซียนนั้นมีจำกัด ดังนั้นแม้ว่ามหาเซียนจะตกลงไปในนั้น ก็สามารถหนีกลับไปยังดาวบ้านเกิดของเผ่าผีได้อย่างรวดเร็ว มีเพียงมหาเซียนที่ถูกโจมตีโดยตรงด้วยพลังมิติเท่านั้นที่จะได้รับบาดเจ็บ ร่างผีบางส่วนถูกแทงทะลุ ร่างบางส่วนถูกตัดหัว และร่างบางส่วนถูกแยกออกจากกัน อย่างไรก็ตาม ไม่มีร่างใดเลยที่เป็นอันตรายต่อมหาเซียน แน่นอนว่าเป้าหมายของจางลั่วเฉินไม่ใช่การฆ่าพวกมัน แต่กลับต้องการแยกพวกมันออกจากกัน หมิงล้มลงไปในมิติที่ว่างเปล่า ทันทีที่เขาออกมา เขาก็เห็นจางลั่วเฉินยืนอยู่ตรงหน้าเขา กลับไปจางลั่วเฉินยื่นมือออกมาและกดลงบนศีรษะของหมิงและผลักเขากลับเข้าไปในมิติว่างเปล่าหมิงออกมาจากมิติแยกอีกมิติหนึ่งแต่ก็ถูกจางลั่วเฉินผลักกลับไปอีกครั้ง ลงนรกไปซะจางลั่วเฉิน ร่างอวตารของหมิงถูกกัดกร่อนด้วยพลังแห่งมิติว่างเปล่าเขาทำได้เพียงดิ้นรนอย่างสิ้นหวังเมื่อเขาเห็นจางลั่วเฉินยืนอยู่ในรอยแยกมิติดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความเกลียดชังร่างกายของเขาอยู่ไกลจากรอยแยกมิติมากขึ้นเรื่อยๆจนตกลงไปในเหวลึกอันมืดมิดที่ไร้ขอบเขต ยอมรับความพ่ายแพ้และถอนตัวจากสนามรบล่าสวรรค์ เมื่อเสียงนี้ดังขึ้นหมิงก็ถูกเคลื่อนย้ายออกจากภูมิภาคดาว ของสนามรบล่าสวรรค์โดยพลังของตาวิเศษหมื่นโลก การสละสนามรบล่าสวรรค์นั้นเป็นเรื่องน่าละอายเป็นสิ่งที่ผู้ฝึกฝนทุกคนดูถูกสำหรับผู้ที่ยอมแพ้การจะเงยหน้าขึ้นอีกครั้งนั้นคงเป็นเรื่องยากตลอดชีวิตของพวกเขา เหตุผลนี้เองที่ทำให้เหล่ามหาเซียนส่วนใหญ่ยอมตายสนามรบล่าสวรรค์มากกว่าที่จะถอนตัว จางลั่วเฉินข้าจะพาเจ้าไปกับข้าด้วย เสียงคำรามอันดุร้ายของซูแพร่กระจายไปทั่วทั้งดาวบ้านเกิดของเผ่าผีร่างกายระดับจักรพรรดิผีดึกดำบรรพ์ของซูถูกทำลายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนเขาถูกดอกไม้สับปะรังเซียนกดขี่แล้วอ่อนแอลงเรื่อยๆเขารู้ว่าวันนี้มันยากสำหรับเขาที่จะพลิกสถานการณ์ ซูเป็นผีที่แข็งแกร่งที่สุดมันเป็นความผิดของเขาเองที่ทำให้ดาวบ้านเกิดของเผ่าผีจบลงแบบนี้แม้ว่าหมิงจะยอมรับความพ่ายแพ้และออกจากสนามรบล่าสวรรค์เขาก็ยังจะถูกปรมาจารย์ผีลงโทษอย่างรุนแรงหมิงจะต้องประสบกับชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตาย หากเป็นอย่างนั้นซูก็ควรจะตายพร้อมกับจางลั่วเฉินด้วยมันจะทำให้การตายของเขาดูน่าตื่นตาตื่นใจยิ่งขึ้น จางลั่วเฉินได้ปลดปล่อยพลังสมาธิของเขาเพื่อตามหากะโหลกสีชมพูและมหาเซียนหมานเจี้ยน ตอนที่เขาจัดการกับหมิงในตอนนี้เองที่จางลั่วเฉินตระหนักได้ว่ามหาเซียนผีทั้งหมดได้หลบหนีออกจากดาวบ้านเกิดของพวกเขา ทุกสิ่งทุกอย่างภายในรัศมี 1,000 ลี้ ไปกันเถอะ เมื่อสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติจางลั่วเฉินก็รีบเก็บดอกไม้สับปะรังเซียนและเตรียมออกจากพื้นที่นี้ก่อน เจ้าออกไปไม่ได้หรอก จงรับพลังของตัวแทนแห่งแสงวิญญาณของเราจะแตกสลายไปด้วยกัน หลังจากที่ร่างกายระดับจักรพรรดิผีดึกดำบรรพ์ของซูแตกออก พลังปราณผีก็ปกคลุมดาวเคราะห์บ้านเกิดทั้งหมดในขณะนี้ พลังผีทั้งหมดกำลังลุกไหม้กลายเป็นเปลวเพลิงสีเขียวนับพันดวง จางลั่วเฉินเคยอ่านเกี่ยวกับตัวแทนแห่งแสงในคัมภีร์ มันเป็นวิชาเซียนขั้นสูงที่ช่วยให้ผีตายไปด้วยกันได้การฝึกนั้นยากมากแต่เมื่อเจ้าทำสำเร็จเจ้าจะไร้เทียมทานเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าเจ้า10 เท่า นั่นเพราะว่าแม้แต่ศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า10 เท่าก็ไม่กล้าที่จะฆ่าเจ้า ตัวแทนแห่งแสงสามารถทำลายพลังทั้งหมดในร่างกายได้รวมถึงต้นกำเนิดเซียนด้วยมันสามารถฆ่าศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า10 เท่าได้เมื่อพลังทำลายล้างของมันถูกปลดปล่อยออกมา อาจกล่าวได้ว่าเป็นวิชาแห่งการทำลายล้างซึ่งกันและกันเป็นวิธีการที่สำคัญที่สุดของมหาเซียนในการช่วยชีวิตของเขา ซุ่มซุ่มซุ่ม เปลวเพลิงลางๆซึ่งเปรียบเสมือนดวงดาวนับพันดวงรวมตัวกันและก่อตัวเป็นจุดเดียว ตูม จุดนั้นระเบิดและกลายเป็นแสงที่ทำให้ตาพร่า ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวสว่างไสวและหมอกดาวหลายชั้นก็หลุดออกจากกัน ป้าหลัวที่ยืนห่างออกไปนับหมื่นลี้ก็ตาพร่าเพราะแสงที่ทำให้ตาพร่าเช่นกันและหลีตาลง คลื่นพลังงานอันทรงพลังทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างบนพื้นผิวของดาวบ้านเกิดของเผ่าผีทวีปทั้งเก้าหายไปอย่างสิ้นเชิงมหาสมุทรทั้งหมดระเหยไป เหล่ามหาเซียนแห่งเผ่าผีที่หลบหนีจากดาวบ้านเกิดของผีต่างก็มีปฏิกิริยาที่แตกต่างกันบางคนมีความสุขบางคนถอนหายใจและบางคนก็เงียบงัน ข้าไม่คิดว่าซูจะลงเอยแบบนี้เขาอาจจะเป็นเทพผีที่ทรงพลังในอนาคตได้แต่เขาจบเรื่องทั้งหมดด้วยตัวเอง ไม่มีอะไรที่ซูทำได้ถ้าซูไม่ใช้ตัวแทนหนึ่งแสงแล้วใครจะหยุดจางลั่วเฉินได้ล่ะความสูญเสียของเผ่าผีจะยิ่งเลวร้ายกว่านี้อีก เรื่องนี้ยากที่จะยอมรับนะ ปรมาจารย์ผีควรเป็นคนที่รู้สึกเจ็บปวดที่สุดเมื่อสูตายเขาทุ่มเทความพยายามอย่างมากและฝากความหวังไว้กับสูเขาต้องการฝึกฝนสูให้กลายเป็นเทพองค์ใหม่แห่งตี้ชาสถาน ภายใต้สถานการณ์ปกติผีไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ที่เรียกว่าบุตรชายทั้ง9ของปรมาจารย์ผีจริงๆแล้วคือบุตรบุญธรรมทั้ง9ของปรมาจารย์ผีคล้ายกับศิษย์ทั้ง9คน อย่างไรก็ตามพวกเขาแตกต่างจากลูกศิษย์เนื่องจากบุตรชายทั้ง9คนนี้ได้เข้าสู่ร่างอวตารของปรมาจารย์ผีมาระยะหนึ่งแล้วร่างกายของพวกเขามีพลังศักดิ์สิทธิ์และเส้นทางของปรมาจารย์ผี ควรกล่าวว่าหากร่างที่ผีฝึกฝนสามารถสืบพันธุ์ได้ในไม่ช้ามันจะต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จากนั้นมันจะออกจากหมวดหมู่ของวิญญาณที่ตายแล้วและกลายเป็นสมาชิกของเผ่าใต้พิภพหรือเผ่ามรณา พวกเผ่าศพก็เหมือนกับพวกผี เผ่าใต้พิภพและเผ่ามรณามีความคล้ายคลึงกันความแตกต่างเพียงอย่างเดียวก็คือเผ่าหนึ่งเปลี่ยนพลังปราณของผีที่ตายแล้วให้กลายเป็นพลังแห่งคำสาปส่วนอีกเผ่าหนึ่งเปลี่ยนพลังปราณผีที่ตายแล้วทำให้กลายเป็นเจตจำนงแห่งความตายผู้สืบทอดของเผ่าใต้พิภพเกิดมาเพื่อเชี่ยวชาญในการใช้คำสาปผู้สืบทอดของเผ่ามรณาเกิดมาเพื่อเชี่ยวชาญในเจตจำนงแห่งความตาย ความขัดแย้งระหว่างสามเผ่ากลางและสามเผ่าบนมีสาเหตุมาจากเหตุผลนี้ทั้งนี้เป็นเพราะว่าพระราชวังเทพแห่งความมืดซึ่งเป็นตัวแทนของผลประโยชน์ของทั้งสามเผ่าบนและพัฒนาวิธีการฝึกฝนมากมาย หลังจากฝึกฝนวิธีการฝึกฝนเหล่านี้แล้วผีและเผ่าศพก็ไปถึงดินแดนแห่งหนึ่ง ในเวลาต่อมามีแนวโน้มสูงมากที่พวกเขาจะฝึกฝนร่างกายที่สามารถสืบพันธุ์และกลายเป็นสมาชิกของเผ่าใต้พิภพหรือเผ่ามรณา โดยพื้นฐานของการทำให้เผ่าพันธุ์ระดับกลางทั้ง3อ่อนแอลง เผ่าพันธุ์ระดับบนทั้ง3จะสามารถแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต แน่นอนว่าเมื่อเผ่าใต้พิภพและเผ่ามรณาสามารถสืบพันธุ์ได้ การเปลี่ยนแปลงอื่นๆก็เริ่มเกิดขึ้นกับพวกเขาด้วย ครั้งนี้ไม่มีใครคิดว่าจางลั่วเฉินจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ ท่านหญิงหัวเฉิงปล่อยลมหายใจยาว นี่คือผลของความหยิ่งยโสเกินไป หากเจ้าบังคับให้ชนชั้นสูงในขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในขั้นพัฒนาการต้องตาย เจ้าจะตายไปพร้อมกับเขา แม้ว่าเราต้องการฆ่ามหาเซียนหยานหง เราก็ต้องการให้นางออกจากสนามรบเท่านั้น มหาเซียนหยวนเฟยส่ายหัวเบาและกล่าวว่า จางลั่วเฉินไม่สามารถหยุดซูจากการใช้ตัวแทนแห่งแสงได้ เพราะพลังสมาธิของซูนั้นแข็งแกร่ง หากเป็นมหาเซียนพลังสมาธิที่อ่อนแอกว่า เขาคงไม่มีโอกาสทำเช่นนั้น ดังนั้นเจ้าไม่ควรคิดว่าเจ้าสามารถอยู่รอดได้ ด้วยการฝึกฝนวิชาการทำลายล้างซึ่งกันและกัน ดี ถ้าจางลั่วเฉินและซูตายพร้อมกัน เราก็จะมีศัตรูน้อยลง2 คน ปฏิบัติการนี้สมบูรณ์แบบมาก <laughs> ราชสีห์หยกขาวผู้บ้าคลั่งกล่าว ข้ากลัวว่าเจ้าจะหัวเราะเร็วเกินไปนะ ป้าหลัวชี้ไปข้างหน้าและพูดว่า ดูสิ นั่นอะไร ทุกคนรวบรวมพลังและมองดูอย่างระมัดระวัง น้ำเต้า น้ำเต้าของจางลั่วเฉิน ท่านหญิงหัวเฉิงเผยสีหน้ายินดีในขณะที่ร่างกายของนางถูกเผาไหม้ด้วยเปลวไฟ นางอยากจะบินไปล่าเอามันมา อย่าใจร้อน ป้าหลัวหยุดนางไว้ ทำไมล่ะ น้ำเต้านั้นเป็นสมบัติล้ำค่ามาก มันสามารถดูดอาวุธราชาได้หลายสิบชิ้นในครั้งเดียว นอกจากนี้ยาเจตจำนงเซียระดับกึ่งจักรพรรดิของจางลั่วเฉินและผลเอพิริโอก็น่าอยู่ข้างในด้วย ท่านหญิงหัวเฉิงกังวลว่าน้ำเต้าม่วงจะถูกเหล่ามหาเซียนแห่งเผ่าผีและกระดูกเอาไป ป้าหลัวกล่าวว่า เจ้าไม่กลัวว่าจางลั่วเฉินจะอยู่ในนั้นเหรอ การแสดงออกของท่านหญิงหัวเฉิงเปลี่ยนไปเล็กน้อย นางเคยเห็นจางลั่วเฉินต่อสู้กับสู่ จิตใต้สำนึกของนางรู้สึกกลัวจางลั่วเฉินเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม ในไม่ช้านางก็หัวเราะและกล่าวว่า ตัวแทนแห่งแสงคือพลังทำลายล้างที่ระเบิดทันที จางลั่วเฉินจะมีเวลาตอบสนองและหลบหนีเข้าไปในน้ำเต้าได้ยังไง คนอื่นทำไม่ได้ แต่เขาเป็นเจ้าแห่งกาลเวลานะ ป้าหลัวกล่าว ท่านหญิงหัวเฉิงไม่สามารถหัวเราะได้อีกต่อไป นางจ้องไปที่น้ำเต้าม่วงอีกครั้ง นางอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหนาวสั่นที่หลัง หากสิ่งที่ป้าหลัวพูดเป็นความจริง นั่นหมายความว่าซูไม่สามารถฆ่าจางลั่วเฉินได้ แม้ใช้วิชาทำลายล้างร่วมกันก็ตาม จางลั่วเฉินไม่ถือว่าเป็นผู้ท้าทายสวรรค์อย่างแท้จริงหรือ วูบวาบ ใกล้กับดาวบ้านเกิดของเผ่าผี หัวกะโหลกสีชมพูปรากฏตัวออกมาจากอากาศพร้อมกับมหาเซียนหมานเจี้ยนในมือของนาง ก่อนหน้านี้ด้วยพลังของสิ่งประดิษฐ์มหาเซียน หัวกะโหลกสีชมพูได้ซ่อนตัวและหลีกเลี่ยงจากการตรวจจับของพลังสมาธิของจางลั่วเฉินได้สำเร็จ นอกจากนี้ยังสามารถเบี่ยงเบนความสนใจของจางลั่วเฉินได้สำเร็จ และซื้อเวลาให้ซูได้ใช้ตัวแทนแห่งแสง จางลั่วเฉินหนอจางลั่วเฉินเจ้าเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากจริงๆวันนี้ข้าคงต้องร่วงหล่นหากสูไม่เสียสละตัวเองอย่างไรก็ตามยิ่งเจ้าแข็งแกร่งมากเท่าใดเจ้าก็ยิ่งมีค่ามากขึ้นเท่านั้นหากข้าฆ่าเจ้าได้เหล่าเทพคงชอบใจกันแน่ <laughs> กะโหลกสีชมพูโยนมหาเซียนหมานเจี้ยนให้กับมหาเซียนของเผ่าผีจากนั้นนางก็แปลงร่างเป็นลำแสงสีแดงและบินไปที่น้ำเต้าม่วง นางเต็มไปด้วยความคาดหวังต่อน้ำเต้าม่วง กะโหลกสีชมพูเอื้อมมือไปคว้าน้ำเต้าม่วงจากระยะหลายร้อยฟุตอย่างไรก็ตามเมื่อเงามือของนางเข้ามาใกล้นางกลับรู้สึกไม่สบายใจ มีบางอย่างผิดปกติน้ำเต้านี้เป็นสิ่งประดิษฐ์มหาเซียน จิตวิญญาณภาชนะจะต้องทรงพลังมากแน่ๆทำไมมันถึงไม่ต่อต้านล่ะ กะโหลกชมพูกำลังจะล่าถอยแต่นางก็รู้สึกว่ามีคลื่นมิติปรากฏขึ้นข้างหลังนาง ร่างของจางลั่วเฉินโผล่มาจากคลื่นมิติร่างกายของเขาปกคลุมไปด้วยเลือดเขายืนอยู่ข้างหลังนางอย่างไม่หวั่นไหวราวกับเป็นผีแห่งความตาย ขณะที่หน้าอกของเขาอยู่ใกล้กับหลังของนางมาก หัวใจของกะโหลกสีชมพูจมลงสู่ก้นบึ้ง และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน